คือเขาเอาภาพนี้ไปใช้
อ่าภาพนี้ไปใช้
อืมคืออันนี้ได้
แล้วคนให้ก็ตายไปเสียแล้วนะ เขาบอกมีแต่บอกว่ารักษาไม่หาย นี่ดีขึ้นเดี๋ยว ซึ่งภาพนี้ เป็นภาพตั้งแต่สมัยหลวงน้ายังเป็นเจ้าวาดวัดสวรรคาราม
ครับ
ก็โครงการพระเยี่ยมโยมนี่แหละเอาของไปแจก และคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ย เขาก็ไม่ได้เป็นเกาเป็นอะไรหรอกแต่ว่าเขาถูกรถชน แล้วนี้เขาก็เดินไม่ไม่ค่อยไหว เราก็เลยเอาข้าวสารอาหารแห้งไปให้ ซึ่งปัจจุบันนี้ ภาพคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นก็ ตายไปแล้ว ยังนึกอยู่ในใจว่าเอทำไมบริษัทนี้เนี่ย เอาทั้งพระทั้งผีเอาเป็นเป็นพรีเซนเตอร์ เนี่ย เราไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่ตอนนี้ก็มีโยมโทรศัพท์มามันหายจริงหรือเปล่าลุงน้าเห็นลุงน้าโฆษณาอยู่อะไรอย่างเนี้ย
อืม
ก็เลยทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ
ครับ
แล้วก็พระท่านก็ถามกันเอ๊ะ ทำไมลุงน้าเสน่ห์ ไปลงขายของอย่างนั้นอะไรอย่างนี้ คือเรา เราไม่เข้า ไม่เข้าใจแล้วก็เราก็ไม่รู้ นะก็ ทางวิยาวัจกรก็ ไป ที่สถานีตำรวจบันทึกประจำวันเข้าไว้ เดี๋ยวใครไม่รู้จะหาว่า ลุงน้าเนี่ย ไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขา ซึ่งจริงๆแล้ว ลุงน้าไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลยถ้าเขาไม่ส่งมาให้ดูก็คงไม่รู้นะ แจ้งความเขาไว้แล้วแต่ก็ยังเงียบอยู่นะ ภาพไปใช้นี่อยากจะฝากเตือนว่าอย่าเอาไปทำอย่างนี้เลย เป็นบาปเป็นกรรม เอาพระไปทำอย่างนี้เดี๋ยวเขาจะมองพระในทางไม่ดี
ครับ
เอาพระไปขายของอย่างเนี้ย มันไม่ใช่